สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ตลาดแคมของถนนคนเดินทุกวันเสาร์นะคะ วันนี้จะพามานำเสนอกระเป๋า ผ้าย้อมคราม หรือผ้าทอมือนะคะ ที่เป็นลายไทย สินค้าสวยงามมากค่ะ ราคาก็น่ารักเลย กระต่ายน้อยก็ได้ไปแล้ว2ใบนะคะ ของร้านนี้สวยมากค่ะ เลือกที่จะมาตอนนี้นะคะ เหตุผลเพราะว่าเดี๋ยวค่ำกว่านี้ เราจะเข้าไม่ถึงร้านนะคะ เพราะว่าร้านนี้สินค้าขายดีมาก ลูกค้าเยอะ แต่ละเสาร์แต่ละเสาร์นะคะ ลูกค้าเขาเยอะมากเลย สินค้าก็สวยงาม อยากนำเสนอนะคะ เป็นผ้าย้อมครามก็มีนะคะ ผ้าทอมือ ผ้าไทย ผ้าไหมเทียม อันนี้เป็นงานย้อมครามนะคะ สวยงามมากค่ะ อันนี้เป็นกระเป๋ามือถือ เนื้องานละเอียดมากนะคะ ราคาก็น่ารักเลย สินค้าไม่แพงค่ะ ของร้านนี้ขายดีมาก ยืนยันเลยค่ะ แต่ละวันละวันที่เขามาทุกเสาร์นะคะ ลูกค้าจะเยอะมาก สวยงามมากจริงๆเลยค่ะ คุยกับน้องเขาหน่อย สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะช่วงนี้ ไม่สะเทือนเลยใช่ไหม
ไม่สะเทือนครับ
โอ้ขายดีจริงๆค่ะ นี่ยอมรับนะคะ ขายดีมากเลย สวยจริงๆ
สะเทือนเลยขายเลย
แต่ละวันละวันที่มานี่นะคะ ทุกวันเสาร์นะร้านนี้จะขายดีจริงๆ อยากขอชมหน่อยค่ะ มีตัวไหนอยากนำเสนอไหมคะ
ก็จะมีพวก
ค่ะ ลองดู ตัวไหนที่ขายดี สีไหนที่สวยที่ลูกค้าชอบ อ๋อ จะเป็นตัวนี้นะคะ
อันนี้เป็นทรงคุณนายครับ
อันนี้เรียกว่างาน
เขาเรียกทรงคุณนาย ทรงคุณนายเป็นงาน
อ๋อ ถ้าเป็นตัวนี้เรียกทรงคุณนายผ้าย้อมคราม
ผ้าย้อมคราม
โอเค ราคาก็คือ 490 ใช่ไหม
490 บาทครับ
490 บาทคือแถบนี้ทั้งหมดเลยเนาะ
ครับ
อ๋อ
สี่แถวเนี่ย
แต่ละสีแต่ละลายสวยงามมากค่ะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นลายไทย
เป็นกระเป๋าไทยมาใหม่
อันนี้เป็นลายไทยเนาะ ขอดูข้างในหน่อยได้ไหม สีม่วงนี่ก็สวย จ้ะ
ข้างในจะเป็นซอง
ขอดูหน่อย อ๋อ โอเค มีสายให้ด้วย นี่ไง ทุกใบจะมีใช่ไหมคะ
มีทุกใบเลยครับ
มีทุกใบเลยเนาะ งานละเอียดมากเลย อันนี้ยอมรับนะคะ กระต่ายน้อยเองก็ได้ไปแล้ว2ใบ ข้างบนนี้ก็สวยค่ะ เนี่ยลูกเล็กๆเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้เป็นผ้าไหม
อ๋อ อันนี้เป็นไหม
อันนี้ไหมแท้
อันนี้เท่าไหร่คะนี่
อันนี้700 ไหมแท้
โอ้ โอ้ ถ้าไหมแท้ไม่แพงค่ะ ไม่แพง ไม่แพง
ครับเป็นไหมแท้เลย
ไม่แพงค่ะ
อันนี้เขาทำเข้าวัง
อ๋อ ค่ะค่ะ
พอดีมันเหลือมาใบหนึ่ง
อ๋อ
<laughs> มันเข้าวัง
สวยมาก สวยมาก
เหลือมาใบหนึ่ง
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นงานผ้าคาม
งานย้อมครามเนาะ
ครับผม ผ้าย้อมคามแท้ครับตัวนี้
เป็นลักษณะไงคะมือถือ มีสายหิ้ว
ถือก็ได้ตัวนี้จะมีสาย ตัวนี้จะมีสาย
อ๋อถ้าอ๋อมีสายให้หิ้วพร้อมที่จะเป็นสายยาวใช่ไหม
ครับ ใช่ สะพายได้
ขอดูหน่อยได้ไหม ขอดูข้างในหน่อยเป็นยังไงหน้าตา
สะพายได้
สวยค่ะสวยสวยอ๋อมีสองชั้น
มีหลายช่องครับหลายช่อง
มีสองชั้นสามชั้นทั้งหมดสามชั้นเนาะ
ช่องเสียบบัตร ครับผม
ทั้งหมดสามชั้นอ๋อมีซิปอยู่ตรงกลางแล้วก็มี
ช่องเสียบบัตร
กระเป๋าน้อยอ๋อมีช่องเสียบบัตรอ๋อค่ะค่ะมีช่องเสียบบัตร
ครับ ครับ อันนี้เป็นคามแท้
ค่ะ สวยมากสวยมากอันนี้สนใจอีกราคาหนึ่งค่ะ290 บาทเราไปดูกันนะคะ แนวสีเหลืองนี่ก็สวยค่ะ
290ก็สวย
ค่ะแนวนี้ทั้งแนวคือ290ใช่ไหม
จากนี้เลยครับ ยาว
จากทางนี้ยาวไป290 บาท ตัวนี้ก็แปลกตานะคะ สวยเหมือนกันข้างในก็คือคงจะประมาณเดียวกันใช่ไหมมีสองช่องแล้วก็มีสายยาวให้
อันนี้มันผสมผสาน เหมือนกันครับเหมือนกัน มีสายยาว
สวยค่ะสวยมากเลย แหมผู้หญิงเนาะเห็นของแบบนี้มีแต่คำว่าสวยกับสวยเท่านั้นแหละ ราคาน่ารักมากค่ะ
ตรงนี้จะเป็นงานสลง
ราคาน่ารัก อ๋อสีนี้สวยค่ะสวยสวย
เป็นผ้าสลง
อุ้ยเรียบร้อยมากเลยเรียบร้อยมากอ๋อเป็นผ้าสลงเนาะ งานเนี้ยบจริงๆอันนี้ยอมรับงานเนี้ยบ แล้วถ้ามาทางด้านนี้ก็290เหรอคะ
สีสวย เหมือนกัน
อันนี้ใบใหญ่นะคะนี่
ราคาเท่ากันเลย
เนี่ยใบใหญ่นะแต่ราคาเดียวกัน โอ้
อันนี้ลอมชอม
เรียกว่า
ลอมชอม
ลอมชอมอ๋อ
ข้างในก็จะเป็น
ขอดูข้างในหน่อย
ช่องใหญ่
มันจุมากนะคะนี่
ข้างในจะเป็นช่องใหญ่
โอ้ค่ะค่ะค่ะจุมากเลยนี่สวยสวยสวย
ๆก็จะมีซิปตรงนี้
สำหรับ สำหรับคนที่มี เขาเรียกอะไรสัมภาระเยอะสักหน่อย สัมภาระเยอะนิดนึง
สัมภาระเยอะ
ค่ะใช่ใช่พูดถึงว่าถ้าหากสมมุติว่าหากว่า ลูกค้าที่เขาเห็นจากคลิปของเรานะคะ เขาอยากจะติดต่อเราจะติดต่อเราจากทางไหนคะ
ครับ ทางเพจก็ได้ครับเพจกระเป๋าคามคุณเปีย
กระเป๋าครามคุณเปียค่ะ
ครับผมแล้วก็ทางเฟซ ก็ เปียผ้าไทย
เปียผ้าไทย
ครับผม
มีเบอร์โทรไหมคะ
084ครับ
ค่ะ
400
ค่ะ
3560
0844003560
ครับ
กระเป๋าครามคุณเปียนะคะ
กระเป๋าคามคุณเปียครับผม
ท่านใดที่ ดูจากคลิปเราแล้วสนใจอยากจะได้กระเป๋าสวยๆงามๆแบบนี้นะคะ
ไปชมในเพจก็ได้
ค่ะจะเข้าไปดูในเพจ
ไม่หลาย
หรือจะติดต่อเบอร์โทรศัพท์แล้วเลือกลายเลือกแบบเลือกสี แล้วก็เลือกราคา ติดต่อคุยได้นะคะ จากเพจของกระเป๋าครามคุณเปีย
ครับ
ค่ะ ก็ตามเบอร์โทรศัพท์ที่มีนะคะ วันนี้ก็นำเสนอเรื่องกระเป๋าก่อนนะคะ คลิปต่อไปจะมีอะไรเดี๋ยววันหน้าเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเราจะไปทำคลิปอะไรต่อ ก็ขอขอบคุณนะคะ เจ้าของร้านกระเป๋าน่ารักมากเลย
ครับ
ขอบคุณที่ สละเวลาคุยกันกับเรา
ครับ
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ว่าวันนี้เรานำเสนอเรื่องกระเป๋าแล้ว วันต่อไปจะเป็นอะไรบ้างนะคะ ขอ ฝากกระเป๋าครามคุณเปียไว้ตรงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการช้อปปิ้งนะคะ ถ้าคุณไม่ได้มา ถึงถนนคนเดินโดยตัวเอง ก็สามารถติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางเบอร์โทรศัพท์ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ